สวัสดีครับผมนิธิ ตันติพูล 5310063176 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสร้างชิ้นงานนะครับ กริบจับมือนะครับ เลือก part ครับ เลือก right plane นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่างครับ15 มิลลิเมตร โอเคนะครับ ทำซ้ำเดิมนะครับ คลิกที่ right plane นะครับ สร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับ ระยะห่างนะครับ 65 มิลลิเมตรนะครับ เป็น plane ที่2นะครับ อีกครั้งนะครับ 115 มิลลิเมตรนะครับ เป็น plane ที่3นะครับ และ plane สุดท้ายนะครับ 130 มิลลิเมตรนะครับ เป็น plane ที่4นะครับ ที่ right plane นะครับ เลือก normal to นะครับ sketch นะครับ วงกลมนะครับ diameter 28 มิลลิเมตรนะครับ มาคลิกโอเคนะครับ วงกลมอยู่ที่ right plane นะครับ คลิกที่ plane 1นะครับ เลือกสเก็ต นะครับ plane 1นะครับเลือกสเก็ตนะครับ plane 1เลือกสเก็ตนะครับคลิก normal to นะครับ เลือกวงกลมนะครับ คลิก convert entity นะครับ คู่นะหลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ plane 1ใช่ไหมครับ เลือก sketch นะครับ เลือก normal to นะครับ คลิก convert entity นะครับ แล้วก็เลือกเส้นวงกลมแล้วก็คลิกโอเคนะครับ หลังจากนั้นครับไปเลือก plane นะ exit sketch นะครับ เลือก plane ที่3นะครับ เลือก normal to นะครับ sketch นะครับ คลิกที่วงกลมนะครับ เลือก convert entity นะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ plane ที่4ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ exit sketch กันนะครับ เลือก plane ที่4นะครับ normal to นะครับ sketch นะครับ convert entity นะครับเส้นวงกลมกดโอเคนะครับ เราก็จะได้วงกลมนะครับ อยู่บน plane นะครับ3 plane นะครับยกเว้น plane ที่2นะครับ plane ที่2นะครับ normal to นะครับ คลิก sketch นะครับ สร้าง polygon นะครับ ขนาดจำนวน8เหลี่ยมนะครับ เราวาดให้ครอบไว้นะครับ กำหนด diameter ในนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกให้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับปรับตรงนี้เป็น8นะครับ แล้วก็กำหนด diameter ด้านในนะครับ ที่ขนาดนะครับ35นะครับ จากนั้นนะครับพยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วให้ข้างล่างเป็น0นะครับแล้วก็ให้นี้นะครับเป็น0นะครับกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการล็อกนะครับเลือกล็อกนะครับ เลือกจุดยอดวงกลมแรกนะครับ แล้วก็ไปจุดยอดวงกลม2วงกลม3แล้วก็วงกลม4นะครับ เลือกล็อกนะครับ ลบเส้นเดิมออกนะครับ แล้วก็เลือกที่วงกลมแรกนะครับ เลือกล็อกที่วงกลมแรกเลือกวงกลมแรกนะครับวงกลม2คู่นะครับ เราก็เลือกนะครับวงกลมแรกนะครับเลือกล็อกนะครับ ลบเส้นเดิมออกก่อนนะครับเราเลือกที่วงกลมแรกนะครับวงกลม2นะครับ วงกลม3นะครับ แล้วก็วงกลม4นะครับผม นี่ก็ถูกต้องนะครับผม ก็ได้รูปร่างคล้ายมือจับแล้วนะครับ แก้ไขล็อกนิดนึงนะครับ บิดนะครับ ที่ Start End Constraint นะครับ มาเลือก Normal to Profile นะครับ 45 องศานะครับ 1 นะครับ หัวก็จะโค้งมนนะครับ โอเคนะครับ ที่จุดปลายนะครับเป็นเหล็กนะครับ เลือกทั้งส่วนหน้านะครับ เหล็กที่5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วโอเคนะครับ ไปนะครับที่ส่วนหัวนะครับ ทำการเจาะรูนะครับ เปิดสเก็ตนะครับ สร้างวงกลมนะครับ diameter นะครับ 25 มิลลิเมตรนะครับ Extrude cut นะครับ ลึก 100 มิลลิเมตรนะครับ ที่โอเคครับ เราได้กริบมือจับแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะใส่สีนะครับ ใส่สี copper แล้วกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ได้กริบมือจับแล้วครับผมครับ